ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ เดี๋ยวจะพามาดู ต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ที่กำลังออกดอกนะครับ ก็ไม้ยอดนิยมเลยนะครับ ตัวนี้พยุงนะครับ ตอนนี้น่าจะสัก สี่ปีนะครับ สี่ห้าปีก็เริ่มออกดอกนะครับ พยุง นี่ร่องรอยของด้วงนะครับ เขาจะมีปัญหาของเขาคือนี่แหละ ด้วงเจาะเนื้อไม้นะครับ เขาไม่ได้กินเข้าไปใน แก่นไม้นะครับ เขากินเนี่ย น่าจะตายแล้วผมบีบไปโดนแล้ว เขาจะกินเนี่ยแหละรอบๆ ก็จะทำให้บางต้นเนี่ย หักโค่นลงมา ซึ่งในคลิปต่างๆผมก็พาไปดูแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติของเขาแหละ พยุงเขาจะมีปัญหา จุดนี้นะครับ ช่วงนี้กำลังออกดอกเลยนะครับ ดอกเขาประมาณนี้นะครับ เขาเริ่มออกดอกตั้งแต่ช่วง กรกฎานะครับ หลายต้นเนี่ยฝักเขา โตแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู แต่ช่วงนี้ก็ยังออกดอกอยู่นะครับ เขาออกไปพร้อมกัน ก็ถือว่าเป็นแหล่ง ผลิตเกสรแล้วก็ผลิตน้ำหวานให้ผึ้งเนี่ยมาเก็บ น้ำหวานเนี่ยโอ้โหได้ได้ดีเลยแหละช่วงนี้นะครับ ก็มันกระจายกันประมาณสัก สองสาม เดือนนะครับ ที่ช่วงที่เขาออกดอก เดี๋ยวมาดูโซนนี้บ้างนะครับ <coughs> ต้นนี้ก็ ออกเหมือนกัน ต้นนี้ผึ้งตอมเยอะเลยอะด้านบน เดี๋ยวดูก่อนนะครับ จะชัดหรือเปล่า อยู่ด้านบนกันไป อ่ะต้นนี้ก็ออกนะครับเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับ โซนนี้ก็มีหลายต้นนะครับพยุง ก็ปลูกปนๆกันไปกับไม้ชนิดอื่นเลยนะครับไม่ได้เป็นแถวเป็นแนว ปลูกให้เหมือนป่าเลยนะครับ เนี่ยโอ้โหต้นนี้ต้นใหญ่เลยแหละ อ่าเห็นบางกลุ่มเนาะในกลุ่มต้นไม้เขาถาม ต้นไม้มีปลวกมาขึ้นกินอย่างเงี้ยมันจะตายไหม ไม่ไม่เป็นไรนะครับปลวกพวกนี้กินเฉพาะเปลือกไม้นะครับ เปลือกของต้นพยุงนะครับก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ อ๋อนี่ต้นนี้ก็ออกนะครับ โซนนี้ออก เต็มเลยอะต้นพยุงเดี๋ยวผม หามุมชัดๆก่อนนะครับ โอ้นู่นโอ้ต้นนี้ผึ้งตอมกระหึ่มเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ โอ้โหเนี่ยซูมเข้าไปเห็นผึ้งเต็มเลยนะครับ แม้ว่าเขาจะไม่ได้บานช่วงเดือนสี่เดือนห้านะครับ ที่เป็นช่วงที่ผึ้งเขาสะสมน้ำหวานจริงๆนะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็บานช่วงนี้ก็ดีเหมือนกัน ก็เป็นแหล่งอาหารในช่วงที่ไม้อื่นเขาไม่ค่อยผลิดอกสักเท่าไหร่นะครับ ก็มันผึ้งก็จะได้มีทั้งเกสรมีน้ำหวานเป็นแหล่งอาหารได้ตลอดปีเนาะ ก็ช่วงนี้นอกจากต้นพะยูงออกดอกนะครับ ก็จะมีต้นสัก ต้นสักก็ออกดอก แล้วก็กระถินเทพานะครับ ช่วงนี้กระถินเทพาก็ออกดอกเหมือนกัน เดี๋ยวผมพา เมื่อเช้าผมมองมาจากริมบ่อน้ำผมเห็น ต้นหนึ่งมันดอกสะพรั่งเลยนะครับ ต้นพะยูง อ่ะเดี๋ยวผมเดินหาสักแป๊บก่อนนะครับ อยู่ไหนเอ่ย อ๋อ ต้นนี้แน่เลย พาดูนะครับ อืม ต้นนี้ก็ออก โซนนี้ออก ออกเยอะนะครับ ต้นพะยูง ที่นี่ก็ปลูกค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ พะยูงก็เผื่อต้นตายต้นไม่ตายนั่นแหละ ก็ด้วยว่า ผมก็เสริมชุดหลังเข้าไปเยอะเหมือนกันนะครับ พะยูง เพราะว่าพอชุดแรกปลูกไปก็เริ่ม เริ่มเห็นปัญหาของเขาบ้างแล้วแหละ เขามีปัญหาด้านนี่แหละที่ผมพาไปดูอะ แต่ต้นนี้ก็เจาะนะครับ มันจะมีด้วงเจาะ แต่ส่วนใหญ่เขาก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่ามันก็จะมีเป็นบางต้นนะที่หักโค่นลงมาเลยนะครับ จากยอดจากกิ่งบ้างเนาะ ก็เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ ถ้าอยากให้มีพะยูงในสวนสักร้อยต้นก็ปลูกเผื่อไปสักร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบต้นนะครับ ยังไงผมก็คิดว่าการตัดออกเนี่ยมันง่ายกว่าปลูกใหม่นะครับ ปลูกอัดๆเข้าไป เผื่อต้นตายต้นไม่ตายเนี่ย อย่างต้นนี้ก็น่าจะเป็นยุคแรกๆนะครับ หกเจ็ดปีก่อน เจ็ดปี ส่วนนี้เป็นต้นชุดใหม่นะครับ ห่าง ห่างจากต้นนี้มาแค่ประมาณสักสองเมตรครึ่ง ก็เผื่อไว้เลย เนี่ยปลูกใหม่ๆนะครับ เนี่ยประมาณสักสองสามปี ในประมาณนี้โตไม่โตก็ช่างมัน ต้นปลูกทีหลังนะครับ เดี๋ยวมันก็จะไล่ระดับกันไปเหมือนไม้ป่านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูพะยูงต้นที่ติดฝักนะครับ อื้อหือ แบบดกมากเลยแหละ ก็เดี๋ยวมาดูพะยูงต้นนี้นะครับ น่าสนใจมากนะครับ เขาดกมากเลย ฝักเขาดกขนาดว่ากิ่งเขาโน้มเขาเอ็นเลยนะครับ ต้นเขาเขาโน้มเลยแหละ ดูนะครับ อื้อหือ เนี่ย ฝักทั้งนั้นเลย เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ว่าฝักเขาเป็นอย่างไร มันจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ อ่ะ ฝักเขาจะประมาณนี้นะครับ ฝักพยุง โอ้คือแบบ <laughs> ลำต้นเขาเอียงเลยนะครับ เอ็นเลยอะ คงไม่หักหรอกเนาะ โน้มเลย ฝักขดกมาก เดี๋ยวไปดูต้นอื่นๆด้วยนะครับ เนี่ยพยุง จริงๆที่สวนผมเนี่ยอายุ สี่ห้า ปีก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้ออกทุกต้นเนาะ แต่ปีนี้ ต้นใหญ่ๆชุดแรกๆเนี่ยแทบทุกต้นนะครับ ออกดอก โอ้โห อย่างมุมเนี้ยเนี่ย เนี่ยดูดูความพิเศษของพยุงนะครับ คือ เขาออกดอกไม่พร้อมกันนะครับ คือนอกจากแต่ละต้น ออกดอกไม่พร้อมกันแล้วเนี่ย กินเวลาประมาณห่างกันได้สองเดือนสามเดือนเนี่ย คือ ดูอย่างต้นนี้นะครับ ชัดเจนมาก กิ่งนี้เป็นฝักแล้วนะครับเนี่ย แต่ด้านบนเพิ่งออกดอกนะครับ บางกิ่งเพิ่งออกดอกเอง คือแม้แต่ต้นเดียวกันนะครับ <laughs> ก็บางกิ่งติดฝักไปแล้ว ฝักเริ่มจะแก่แล้วด้วยซ้ำไปนะครับต้นนี้ แต่บางกิ่ง เพิ่งออกดอก ก็ถือว่าเป็นความพิเศษของมัน ดูดูต้นนี้นะครับ ใหญ่เลยแหละ ยังเท่าต้นขาเลยนะครับ ก็พยุงที่นี่ก็เริ่มออกดอกอย่างที่ผมว่านะครับ ตั้งแต่อายุ สี่ห้า ปีก็เริ่มออกดอกแล้ว แล้วก็ ปีนี้ ต้นไม้ชุดแรกๆก็เจ็ดปีนะครับ พวกพยุงมันก็ ออกดอกแทบจะทุกต้นนะครับ ชุดแรกๆนะครับ แล้วผมจะพามาดูไอ้เนี่ย เคยเห็นบางท่านนะครับ พูดไว้ว่า พยุงในป่าเนี่ย คงไม่มีทางสูญพันธุ์นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย แม้จะการมีการลักลอบตัดอะไรมากมายเลยแหละ เพราะว่ามันเป็นไม้ที่มีราคานะครับ แต่ผมเห็นเขาให้เหตุผลไว้ดีมากเลยนะครับ ว่าทำไมพยุงในป่าถึง ไม่มีทางสูญพันธุ์หรอก เพราะว่า หนึ่งนะครับ พยุงมันติดเมล็ดเร็วนะครับ สี่ห้า ปีเริ่มออกดอกติดเมล็ด แต่พยุงที่เขาจะตัดไปใช้ประโยชน์เนี่ย เอาแก่นไปขายไปอะไรที่เขาไปขโมยในปงในป่าเนี่ย เจ็ดปีอย่างนี้ เขาไม่ตัดกันนะครับ สิบปีนี่ยังไม่ตัดเลยด้วยซ้ำไป สิบห้าปีก็ยังจะไม่มีแก่น ด้วยซ้ำไปนะครับ แก่นคงไม่โตมากนะครับ เขาไม่ตัดกันหรอกต้นเล็กๆนะครับ เขาไปตัดต้นใหญ่ๆนะครับ ในระหว่างที่มัน ต้นเล็กอยู่เขาไม่ตัดเนี่ย มันก็มีเวลาเนี่ยแหละกระจายเมล็ดพันธุ์มันนะครับ มันก็จะพอจะงอกงามเป็นต้นลูกไม้ใหม่ขึ้นไปได้นะครับ มันก็เป็น กระบวนการทางธรรมชาตินะครับ ผมว่าถ้าแบบ ถ้ามันมีแก่นตั้งแต่แบบ หกเจ็ดปีอย่างนี้แล้วเริ่มมีแก่นเนี่ย โอ้โห มันสูญพันธุ์แน่แหละ เพราะว่า เพิ่งจะ ติดฝักติดเมล็ดเขาก็ตัดต้นมันไปได้ แต่อย่างนี้โอ้โห มันมีเวลา ผลิตผลิตเมล็ดเนี่ย กระจายเมล็ดพันธุ์มันไปเนี่ย ได้หลายปีกว่าเขาจะไปตัดนะ แต่จริงๆก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ ไปตัดไม้ในปงในป่า เราก็ควรจะปลูกเองนั่นแหละ ถ้าอยากจะทำมงทำไม้อย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูว่า พยุง หกเจ็ดปีเนี่ยเขากระจายพันธุ์ ได้ขนาดไหน แบบโซนนี้ขนาดแบบผมตัดหญ้าไปโดนก็เยอะหลายต้นนะครับ อ่า นี่ก็ใช่นะครับ นี่เป็นลูกไม้ที่เกิดจากเมล็ดที่ร่วงหล่นลงมานะครับ ไม่ได้ปลูกนะครับ คือต้นไม้แถบนี้ มันเริ่มปลูกตัวมันเองได้นะครับ นี่ก็ต้นพยุง ที่เกิดเองตามธรรมชาตินะครับ ที่เมล็ดเขาร่วงหล่นลงมา ไอ้ตัวหนึ่งนี้จะจะกระจายไปทั้งสวนผมเลยนะครับ โซนไหนที่มีต้นพยุงอยู่ ตัดหญ้าไปผมก็พยายามจะไม่ตัดให้โดนมันหรอก ก็ปล่อยให้มัน ขึ้นมาตามธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ เยอะเลยแหละ อ่ะ ก็ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ พามาดูต้นพยุงแล้วก็ พูดเรื่อง ดงเรื่องดอกพยุงเรื่องเมล็ดพันธุ์แล้วก็พาดูว่าการกระจายพันธุ์ของเขาเนี่ย แค่อายุ หกเจ็ด ปี สี่ห้า ปี เริ่มออกดอกก็เริ่ม ปลูกตัวเองได้นะครับ ตามธรรมชาติ ดูต้นนี้นะครับ โอ้โห โตมากเลย ท่านไหนจะปลูกพยุงก็เผื่อไว้บ้าง เผื่อต้นตายต้นอะไรด้วยนะครับ อยากให้มีพยุงสักร้อยต้นก็ปลูกไปเลยสักร้อยยี่สิบแล้วกัน ผมว่าไอ้ที่เกินมายี่สิบถ้ามันไม่ตายเนี่ย ตัดออกง่ายกว่า <laughs> ไม่ต้องกลัวมันชิดเกินไปนะครับ ขอให้มันพอดีนั่นแหละ ในระบบเหมือนป่าแหละ ห่างกันบ้างใกล้กันบ้าง ตามชนิดต้นไม้นะครับ ไม้เรือนยอด สูงๆ อย่างยางนา ตะเคียน พยอม พวกนี้ก็ปลูกห่างๆกันหน่อย แปดเมตร สิบเมตรนะครับ ไร่ละ สิบต้น ยี่สิบต้นไป ไม้เรือนยอด ต่ำลงมา ไม้สัก ไม้มะคงมะค่า ไม้พยุง ไม้ประดู่ ไม้แดงก็ ลดหลั่นกันลงมา เสริมเข้าไป ไม้ชั้น ไม้พุ่ม ไม้อะไรก็เสริมเข้าไปอีก ไม้พืชชั้นลงชั้นล่าง พืชอาหาร พืชแหล่งรายได้ก็เสริมเข้าไปได้นะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ สวยงามจริงๆ พยุงโซนนี้ ดูอีกต้นหนึ่งนะครับเนี่ย